และเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายของการนำเข้าโครงการในระบบคือ M5 งบประมาณแล้วครับ ซึ่งช่องที่เกี่ยวข้องกับสพฐ.จะมีทั้งหมด สาม ช่องดังนี้ ช่องที่ หนึ่ง งบประมาณที่หน่วยงานขอโดยตรง หากท่านได้งบประมาณจากสพฐ.หรือกระทรวงศึกษา หรือจากแผนปฏิบัติราชการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้ท่านระบุในช่อง งบประมาณที่หน่วยงานขอโดยตรง ช่องที่ สอง งบประมาณที่ขอผ่านหน่วยงานอื่น หากเป็นงบที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทำหนังสือเพื่อขอรับสนับสนุนงบประมาณไปยังหน่วยงานอื่น ที่ไม่ใช่หน่วยงานในสังกัดสพฐ.หรือกรณีที่หน่วยงานอื่นๆ ส่งมาให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดำเนินการเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เช่น สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท เป็นต้น ก็ท่านระบุในช่องที่ สอง งบประมาณที่ขอผ่านหน่วยงานอื่นครับ ช่องที่ สาม งบประมาณจากแหล่งอื่น หากเป็นงบอื่นๆ เช่น เงินบริจาค เป็นต้น ให้ระบุในช่องงบประมาณจากแหล่งอื่น ในส่วนของช่องอื่นๆ เช่น ช่องงบประมาณที่ได้รับจากจังหวัด กลุ่มจังหวัด ให้ท่านแยกงบประมาณส่วนนี้ออกจากงบประมาณสพฐ.แล้วนำเข้าโครงการเพิ่มอีกหนึ่งโครงการ แล้วส่งโครงการไปที่จังหวัดหรือกลุ่มจังหวัด ตามแหล่งงบนั้นๆครับ เนื่องจากขณะนี้ระบบยังไม่มีเมนูที่สามารถคลิกส่งโครงการหนึ่งโครงการ ไปยังสายบังคับบัญชามากกว่าหนึ่งสายได้ครับ เมื่อกรอกข้อมูลแหล่งเงินเรียบร้อย ส่วนต่อมา ระบบจะให้ท่านระบุแผนการใช้จ่ายงบประมาณ เพื่อแจ้งรายละเอียดงบประมาณที่ใช้ในแต่ละไตรมาส ในส่วนนี้ท่านต้องระบุยอดรวมงบประมาณในแต่ละไตรมาส ให้สอดคล้องกับ M สี่ กิจกรรมที่ท่านระบุไว้ก่อนหน้า เช่น M สี่ กิจกรรม ท่านขึงกิจกรรมไว้ตั้งแต่ไตรมาสที่ สอง ถึงไตรมาสที่ สี่ การกรอกแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ก็ต้องอยู่ภายใต้ไตรมาสที่ สอง ถึงไตรมาสที่ สี่ จะกรอกงบประมาณในไตรมาสที่ หนึ่ง ไม่ได้ครับ กรณีตัวอย่างโครงการของเราดำเนินการทั้ง สี่ ไตรมาส ก็จะระบุลงไปในแต่ละไตรมาส ให้ยอดงบประมาณสอดคล้องและตรงกับแหล่งเงินด้านบนครับ เมื่อกรอกครบเสร็จสิ้นแล้ว ให้ท่านตรวจสอบความถูกต้อง ความครบถ้วนของโครงการ โดยคลิกที่สรุปแบบฟอร์ม เพื่อดูรายละเอียดตั้งแต่ M หนึ่ง ถึง M ห้า ได้ครับ จากนั้นให้ท่านคลิกเมนูบันทึกร่างโครงการครับ จากนั้นระบบจะกลับไปที่หน้าแรก เราก็จะพบโครงการที่นำเข้าไปปรากฏนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้ท่านตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง แล้วคลิกส่งโครงการเพื่อรับการอนุมัติจาก M เจ็ด ต่อไป โดยให้ท่านคลิกที่ฟันเฟืองด้านท้ายโครงการ จากนั้นคลิกส่งโครงการ ระบบก็จะแสดงสายบังคับบัญชาทั้งหมด ก็ให้ท่านคลิกส่งมาที่รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ หากเป็นโครงการที่รับงบจากจังหวัด กลุ่มจังหวัด ให้เลือกส่งไปตามสายบังคับบัญชานั้นครับ เมื่อคลิกส่งเสร็จ สถานะโครงการจะเปลี่ยนเป็นรออนุมัติ ในขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นในการส่งโครงการเพื่อรับการอนุมัติครับ ระหว่างนี้ให้ท่านรอทาง M เจ็ด ตรวจสอบความถูกต้อง ความครบถ้วนของข้อมูล หากมีแก้ไข ระบบจะส่งกลับมา และมีสถานะโครงการเป็นรอแก้ไข ให้ท่านดำเนินการแก้ไขตามข้อเสนอแนะต่อไปครับ ซึ่งในส่วนของสถานะโครงการ M หนึ่ง ถึง M ห้า จะมีดังนี้ครับ หนึ่ง สถานะร่างโครงการ เมื่อเราได้นำเข้าโครงการและบันทึกร่างโครงการเรียบร้อยแล้ว โครงการจะมีสถานะเป็นร่างโครงการครับ เมื่อคลิกส่งร่างโครงการไปยังสายบังคับบัญชาแล้ว สถานะก็จะเปลี่ยนเป็นรออนุมัติ ซึ่งในขั้นตอนนี้หาก M เจ็ด เห็นว่าควรมีการแก้ไขข้อมูลโครงการ ก็จะส่งกลับมาอีกครั้ง สถานะที่ท่านจะเห็นจะเป็นสถานะรอแก้ไขครับ ซึ่งก็ให้ท่านตรวจสอบว่าต้องแก้ไขอะไรบ้าง โดยคลิกที่ฟันเฟืองด้านท้ายโครงการ จากนั้นเลือกประวัติโครงการ ก็จะพบข้อเสนอแนะให้ท่านแก้ไขครับ หากต้องการแก้ไขตามข้อเสนอแนะ ก็ให้ท่านคลิกเลือกแก้ไขโครงการครับ จากนั้นก็คลิกส่งมาเพื่อรับการอนุมัติอีกครั้ง เมื่อ M เจ็ด เห็นว่าข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ก็จะอนุมัติไปลำดับถัดไป จนถึงปลัดกระทรวงเป็นลำดับสุดท้ายครับ โครงการของท่านถึงจะแสดงสถานะเป็นอนุมัติแล้ว ก็ให้ท่านดำเนินการรายงาน M หก ความก้าวหน้าโครงการต่อไปครับ